สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับช่องแทนเธอเธอมาเทิงหวยลาวไทย กับข้อมูลดีๆของ คลิปนี้นะครับหวยลาวพัฒนาครับ ประจำงวดวันที่ สิบสาม กันยายนวันจันทร์นี้นะครับผม ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของ เด่นล่างสองตัวมาตัวที่ล่างตอนนี้ แอดก็เพิ่งเห็นเนาะหมายความว่าเพิ่งมาสังเกตอืม หนึ่งกับเจ็ดกำลังไหลอยู่ คุณคิดว่านะ หนึ่งกับเจ็ดจะมาไหมที่ล่างงวดนี้ หวยลาวพัฒนา มันมาเนี้ยหกงวดติดนะครับอันนี้คือสถิติที่ <coughs> ลงโปรแกรมดูคงที่ล่างนะครับหนึ่งกับเจ็ดครับ สลับกันมา หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่งกับเจ็ดงวดนี้จะมาไหมที่เด่นล่างนะครับล่างหวยลาวพัฒนา อ่ะ ถ้ามันมาที่หลักหน่วยนะครับผมถ้ามันมาที่หลักหน่วยล่างหมายความว่ามันคือหลักร้อยบน อ่ะฟังชัดๆนะครับ ถ้ามันมาที่หลักหน่วยล่างมันคือหลักร้อยบนของหวยลาวพัฒนาสี่ตัวนะครับ ซึ่งเว็บโดยส่วนมากนะครับผมหรือว่า <coughs> เจ้า โดยส่วนมากก็ยังยึดกับ สี่ตัว นะครับผมสี่ตัวผลการออกนะครับสี่ตัว หนึ่งกับเจ็ดเมื่อกี้ เมื่อตะกี้แทนลงข้อมูลของหลักร้อยหวยลาวเด่นสี่ตัวมาตัว ที่หลักร้อยนะครับผม เดินดีมาสิบเอ็ดงวด หลักร้อยมีสี่ ห้า เจ็ด แปดใช่ไหมครับ แล้วเด่นมันเด่นไหลคงที่อยู่ ที่หนึ่ง เจ็ดมันชนกันที่เจ็ด เป็นไปได้ไหมที่ เจ็ดจะเป็นหลักร้อยของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบสาม แล้วนะครับ ถ้าเจ็ดมา หลักร้อยหมายความว่าเจ็ดคือหลักหน่วยล่าง หัวมันจะออกเหมือนเดิมไหมคล้ายๆเหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่สลับหลัก ดูมันมีแววอยู่นะ แววกวนส้นอ่ะ เอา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  น่าจะใช่ไหม เจ็ดหลักร้อย หรือว่าไง มันมีสี่ห้าเจ็ดแปด แต่ถ้าดูแนวแนวนี้นะ ไหลคงที่ล่างหนึ่งกับเจ็ด <coughs> คือถ้าหนึ่งกับเจ็ดไม่มาที่หลักร้อยเนี่ยมันจะกลายเป็นหลักสิบทันทีอืม เอาเว้ยสี่ตัวตรงงวดนี้ ตั้งใจกันไป ค่อยๆผสม คิดว่าใช่ไหมล่ะ เออ อ่ะ ถ้าดูข้อมูลแบบนี้คิดว่าใช่ไหมอ่ะ ค่อยๆจับนะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ มันออกวันจันทร์สองทุ่ม เรายังมีเวลา เอาแสนกันนะ เราเอาแสนเลย งวดนี้ ช่วยๆกัน